รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการสูงวัย Cyber เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบ Digital
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
พี่ออสครับ
ครับ
รายการของเราในวันนี้นะครับ เราจะทำตามสิ่งที่คุณผู้ชมเรียกร้องมาเลย
ครับ โอ้โห
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว
เราจั่วหัวไว้
พี่ออสได้นำเอาชุดโปรแกรมสำนักงานมาเปิดเผย
ใช่ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็บอกว่าถ้าเรามีเวลานะเราเกริ่นไว้อย่างนี้
อืม
ถ้าเรามีเวลาเราจะสอนคุณทำทีละโปรแกรมเลย
ครับ ครับผม
เรายังเรียกโปรแกรมอยู่ สอนไม่จำ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สอนไม่จำ บอกให้เรียกว่าแอปพลิเคชัน
นี่กำลังเถียงกับตัวเองอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แต่กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ ลงโทษตัวเองอยู่นะฮะ
ครับผม โอเคครับ
นะฮะ วันนี้ครับ
อ่า
เรามีเวลานั้นแล้วครับ
<laughs> มีเวลาแล้ว เรามาเริ่มใช้กันได้เลยทำได้
เราจะสอนคุณผู้ชมเริ่มต้นจาก Microsoft Word เลย
ได้ครับผม
ดีไหมฮะ
ดีครับ
นี่คือช่วงแรกของรายการเรานะครับ ช่วงปังแน่แค่ทำตามครับ ปังแน่แค่ทำตามนะฮะ วันนี้พี่ออสจะสอนจับมือทำเลย Microsoft Word
ใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
โอ้โห มา
อืม
ลุยเลย
ได้ครับผม อ่ะไปดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ
ไปครับ ครับ
อ่า ตอนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ Microsoft Word เนี่ย เราไปที่ Start หรือไปที่ Search ก็ได้ครับ
ครับผม
อ่า Search แล้วพิมพ์คำว่า Word ครับ
Word
W O R D ครับ
นี่นี่
อ่า เปิดเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกครับ เลือก Word ที่เป็นตัวเปล่าๆ หรือว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมี เทมเพลต
อ่ะเขามีชุดสำเร็จรูปนะ
ชุดสำเร็จรูปมาเลย
รูปแบบต่างๆเยอะแยะเลย
ใช่ เนี่ย เนี่ยคือเทรนด์ของโปรแกรมสมัยใหม่ จะมีสำเร็จรูปมาเลย
ครับ
นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ได้ทันที
อ่า ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็แค่เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนรูป อันนี้ อันนี้ลอง
อ่า
ลองเนี่ยฮะ มันจะมีตัวอย่างให้เห็น
อ๋อกดเข้าไปดูได้ดูตัวอย่างได้
เปิดเข้าไปดูได้ครับผม อ่า หรือกด create ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ย มันก็มีเทมเพลตต่างๆค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะใช้เราก็กด create ไปได้เลยครับ ใช้ได้เลยแล้วก็
อ๋อเขาก็จะมาทรงนี้เลย
เปลี่ยนเลยใช่ครับ
อ่าเราเราก็มาเปลี่ยนเอาเราเราอาจจะอยากมีตัวหนังสือ header ใหญ่ๆแบบนี้อ่า
ใช่เปลี่ยนข้อความเป็นของเราก็ได้
แล้วก็เปลี่ยนเลย
อันนี้ก็คือแบบง่ายๆเลยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรเป็นของเรา
อื ม
หรือเปลี่ยนรูปเป็นของเราอะไรก็ได้
ครับ
นะครับเนี่ยสะดวกผมว่าเนี่ยเลือกข้อความย่อยๆที่อยู่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นของเราเหมือน Copy แบบฟอร์มมาเลยครับ
อ่าการใช้ template แบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณมีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น
อ่า ใช่ครับผม
แล้วคุณก็แทนที่ด้วยสิ่งต่างๆของคุณเองที่คุณต้องการสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับผม
นะครับวิธีนี้ก็จะช่วยให้ง่ายขึ้น
เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรเป็นของเราหรืออ่าเดี๋ยวถ้าเราอยากจะเซฟ
ครับ
อ่าสมมุติกรณีเราอยากจะเซฟเราก็กดปุ่มเซฟได้เลย
สมมุติเราทำงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเราก็สามารถกดปุ่มเซฟหรือ
ครับ
Save as ก็ได้
ว้าว
ส่วนใหญ่เป็นเซฟอ่าเราจะเลือกเซฟก่อนสมมติเซฟครั้งแรกเราก็ต้องระบุก่อนว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหน
ฮะ อ่า
เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์หรือเลือกไดรฟ์ว่าเราจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหน
ครับ
แล้วก็เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ไฟล์ Word นะครับจะเป็นชื่อไฟล์และเป็นนามสกุล .docx
อ่า
เป็น docx นั่นเองนะครับ
จุด docx
อ่าเนี่ยจะรู้กันว่าเป็นโปรแกรม Microsoft Word
ครับ
เราก็กดปุ่ม Save ไปได้เลยครับ
ครับผม
หรือในกรณีโอเค เมื่อเราเซฟเสร็จแล้ว สมมุติเราอยากจะสร้างไฟล์ใหม่ครับ
ครับ
ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ New ได้เลยครับ มี New แล้วก็
นี่
Blank
โอ้โห
Document ครับ
นี่นี่
ตัว Blank Document เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาเปล่าๆนะครับอ่า
ฮะเป็นกระดาษเปล่าๆเลย
เป็นกระดาษเปล่าๆ ใช่ครับผม
ครับ
เราสามารถเนี่ยในเมนูแรกเนี้ยมันจะมีทั้ง Save Save As Save As ก็คืออะไร Save As คือการเซฟไฟล์เดิมเนี่ยเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเป็นเซฟเป็นเป็นอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมา
เซฟไฟล์เดียวกันเป็นอีกชื่อหนึ่งให้มันมีสองไฟล์ขึ้นมา
ชื่อ เพื่อเอาไปแก้ไข สมมติเราอยากจะแก้เราอยากเก็บของเดิมไว้ด้วย
อืม
แล้วเราอยากจะเอาแบบฟอร์มเดิมอ่ะมาทำใหม่เปลี่ยนเนื้อในข้างในใหม่
อ่า
เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนโดยใช้การ
มันเป็นไปได้ที่เวลาเราทำทำไปปุ๊บเลยเอ๊ะแบบแรกนี่โอเคแล้วนะ
Save As อืมแต่ขอ
เราเซฟเซฟแบบแรกไว้ก่อน
ครับ
แล้วพอเราทำไปเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเอ๊ะอีกแบบหนึ่งก็ดีนะ save as เลย
อืม ใช่ครับ
นะ
Save As แล้วแปลว่าแบบแรกก็จะยังอยู่
อยู่ครับเป็นสองไฟล์เลยคราวนี้
อ่าแบบ ใช่ครับอ่าต่อไปเมนูข้างบนนะจะมีคำว่า insert
ฮะ
insert หรือคือการใส่เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
อ่าเราใส่อะไรได้บ้างครับ
ตารางเป็นรูปนะครับรูปที่อยู่ในเครื่องก็ได้
ฮะ
หรือจะเป็นรูปที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ได้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วก็
ว้าว
สามารถแต่ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
การใส่ตารางก็ได้ หรือการเนี่ยใส่ตารางเราก็สร้างตารางได้เลย ว่าจะเป็นกี่แถวกี่คอลัมน์
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับหรือจะใส่ภาพลูกศร ประกอบเข้าไปในเอกสารของเราก็ก็สามารถที่จะใส่ได้
ครับ ครับผม
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่ชาร์ตก็ได้ ใส่ตารางใส่อะไรต่อมีอะไรนี่ใส่ได้หมดนะครับก็ลองเอาไปใช้ดู
ครับ ครับผม
ต่อมาก็เป็น draw การวาด เราสามารถเขียนด้วยลายมือ เขียนเป็นแบบลายมือแต่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ใช้เมาส์
อืม
ต่อมาเป็นดีไซน์ครับ
อ่า
อันนี้จะคล้ายๆกับธีมก็คือ เราอาจจะวางรูปแบบตัวอักษรให้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็เป็นแบบ virtual หรือวาง layout ใส่
ครับ
layout ใส่ reference นี่เมนูหลักๆ อยู่ข้างบนครับ
ครับ
เราก็เลื่อนดูเข้าไปได้นะครับ มีซับซ้อนเยอะมากต้องใช้เวลาในการอธิบายค่อนข้างเยอะแต่เราจะอธิบายเมนูคร่าวๆก่อน
ใช่ ครับ
นะครับทั้งหลายทั้ง Help ทั้งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
ก็สามารถใช้งานแล้วก็เปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งก็คือการใส่รูป
อ่า โอ้โหนี่นี่นี่เริ่ม advance ละ
ดีไหมฮะ การใส่รูปเข้าไปในเอกสารนะครับ
อ่า
เดี๋ยวดูครับ การใส่รูปเข้าไปในเอกสารก่อนอื่นเราก็ไปที่ insert แล้วก็รูปภาพครับ
นี่ ครับ
picture
ครับ
เสร็จแล้วก็เลือก picture ที่อยู่ในรูปในเครื่องของเรา
ครับ
นะครับอลองหาดูซิสักอันหนึ่งอะไรก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่เครื่องผมก็จะมีพวกฮาร์ดแวร์พวกนี้แหละเวลาทำโบชัว
ครับ
นะครับ ใส่เนี่ยมันก็จะ
อ่าโอ้
ใส่เข้ามาละ
ปรับขยายขนาดได้ อ่า
ขยายขนาดได้นะครับ จริงๆ ใส่ขอบใส่อะไรได้ด้วย
ครับ
หรือเราถ้าเราต้องการจะใส่รูป insert image มาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือสต็อกก็ได้อลองดูในสต็อกอันนี้ก็จะเป็นรูปสำเร็จที่ของเอ่อ
โอ้โห
Microsoft ไปทำเป็น stock image ไว้
เออ
เราก็สามารถเลือกได้ครับ
ผมเคยได้ยินว่า Microsoft เขาไปซื้อกิจการอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็เอา
เหรอ
Stock Image เนี่ยมาให้คนที่ใช้ Microsoft Office ได้ใช้ฟรี
นี่ไงก็สามารถ
คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีรูปอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นแบบเป็นล้านรูปเลย
เยอะเลยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
หรือถ้าเราต้องการจะใส่รูปจากอินเทอร์เน็ตเลย แต่อันนี้ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
เราสามารถเลือก search อาจจะแบ่งหมวดดูก็ได้ search หมวดดูว่าเราจะ search เอาเอารูปภาพอะไรเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีมาให้
ครับ
อันนี้เป็นรูปที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ อ๋อ
เราก็สามารถ insert ภาพนี่กาแฟถ้าคุณ แต่ว่ามันจะมีเห็นไหมฮะ this photo by unknown เนี่ยมันจะมี under license ต้องระวังเรื่อง license
ครับ
เรื่องลิขสิทธิ์แต่มันก็
เรื่องลิขสิทธิ์ขออธิบายแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าคุณทำเอกสารนี้ไว้ใช้ในส่วนตัวในครัวเรือนของคุณเอง
ครับผม
คุณทำเอาไว้ดูในภายในกิจการของคุณเอง
ครับ
คุณเอามาใช้ได้ครับ
ใช้ได้ใช่ไหมในกิจ
ไม่มีปัญหา สมมุติคุณนั่งคุยกันกับทีมงานคุณ
อืมฮึ
แล้วคุณก็ทำเอกสารชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อมานั่งคุยกัน
อืม
จบแค่นี้มันอยู่แค่นี้มันไม่ได้ออกสู่สาธารณะ
ไม่ ครับ
มันไม่ผิด
ไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ครับ เอาไปใช้ในงานส่วนตัวได้นะครับแต่ถ้าคุณออกสู่สาธารณะเมื่อไหร่
อืม ครับผม
คุณต้องมีลิขสิทธิ์ละ
อ่า อันนี้ต้องระมัดระวัง
คุณเอาของคนอื่นมาใช้คนอื่นเขาก็อาจจะมาฟ้องร้องคุณได้
อย่างเช่นเอาไปใช้ในร้านอาหาร
อ่าเอาไปแปะร้านอาหารเนี่ย คนเดินเข้ามาเห็นก็ไม่ได้ละอันนี้ถือว่าเป็นสาธารณะละ
ไม่ได้ผิด ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
เอาไปโฆษณา เอาไปใช้ในเว็บไซต์ เอาไปใช้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้ละ
ไม่ได้นะ ต้องระมัดระวังนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องการพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
ในการพิมพ์ตัวอักษรสมมติผมพิมพ์คำว่า test ไป
นี่นี่นี่
ทดสอบไม่รู้ทำไมต้องเริ่มคำนี้ทุกครั้ง
นี่ ครับผม
ทดสอบการใช้งานเสร็จปุ๊บ Word นะครับ เราก็ drag พื้นที่ที่เราต้องการจะจัดการสมมติคำว่า test อย่างเดียว
อ๋อนี่ select select select
select นะครับ เสร็จแล้วเรา ปรับ Font ให้ใหญ่ขึ้น
ว้าว
ปรับ Font เนี่ยคือกดตรงตัว A ที่ที่ตัวใหญ่อะครับ
เอลูกศรขึ้น
อ่าใช่ตัว A ใหญ่มันก็จะใหญ่ขึ้น ถ้ากด A เล็กมันก็จะเล็กลง หรือจะเปลี่ยน Font เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่าเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งภาษาอังกฤษมีค่อนข้างเยอะอ่าเมื่อกี้ผมลองทำแล้วมันบังไงผมก็เลยเลื่อนอ่าเลื่อนปุ๊บแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะสังเกตดูเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปปุ๊บตัวอักษรมันจะเปลี่ยนทันที
ครับ เป็นไงฮะ อ๋อนี่ อ่าเรียกว่า preview
มันจะสามารถ ใช่ครับมันจะ preview ทันทีแล้วเราก็เลือกได้ แต่ภาษาไทยต้องเป็น Font ที่รองรับภาษาไทยเท่านั้นนะครับ
ครับ
ต้องเป็น Font ที่อย่างปกติอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีรูปแบบตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับก็เนี่ยฮะปุ๊บเราสามารถเลือก Font เลือกแบบตัวอักษรที่เราต้องการได้อ่าต่อมาเดี๋ยวสมมุติเราจะลองเลือกตรงบริเวณใช้คำว่าอะไรดีทดสอบการใช้งานแล้วกันเราอาจจะเลือกเป็นอีก Font หนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ Font เดียวกันทั้งหมดทั้งประโยคนะครับ
ครับ
อย่างภาษาไทยเห็นไหมจะไม่ค่อยมีให้เลือกครับ
ครับ
ภาษาไทยมีน้อยมากมีถ้ากรณีไม่มีภาษาไทยมันจะเป็นนิ่งๆนะครับมันจะไม่มีเปลี่ยน
หรือไม่มันก็จะกลายเป็นตัวอักษรมนุษย์ต่างดาวไป
ใช่อ่าต่อไปเราจะเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีทำทำเป็นตัวหนาหรืออ่าเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำเงินก็ได้
ครับ
นะครับแล้วอ่าใหญ่ๆหน่อยจะได้มองเห็นนะครับอ่าเนี่ยเราทดสอบการใช้งานเนี่ยเราสามารถเพิ่มขนาด Font เป็นเป็นลายตัวอักษรได้เลย เปลี่ยนสีได้ลายตัวอักษรเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่าสมมุติคำว่า Word ไหมอ่าเดี๋ยวลองเลือกทั้งหมดปุ๊บอ่าแล้วเราก็เปลี่ยนสีคำว่า test อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนสีเป็นการ
โอ้โอ้
ใส่สี background ข้างหลังของตัวอักษรครับ
เขาเรียกว่าไฮไลท์
เออเป็นการไฮไลท์นะครับอ่าหรือเปลี่ยนเอออันนี้ก็ดีนะ เป็นตัวอักษรแบบพิเศษ
อ่า มีตัวอักษรพิเศษ
เขาเรียกว่า art อืมใช่ อันเนี้ยมัน
Art Character
เออมันก็จะแบบมีเงาด้วยเห็นไหมมันจะมีเงานิดนึง
โอ้โหลูกเล่นลูกเล่น ลูกเล่น
อ่าอันนี้ก็จะเห็นตามเมนูอาหาร อันนี้ก็เนี่ยคือการใช้
ครับ
Word เนี่ยการพิมพ์ตัวอักษรคร่าวๆก็จะประมาณนี้
ครับผม
นะครับเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะนะครับ
นี่ ครับผม
Microsoft Word เนี่ยพิมพ์ตัวอักษร
<coughs> จริงๆ Microsoft Word ไม่ได้มีแค่การพิมพ์ข้อความกันใส่ตัวรูปภาพเข้าไปแค่นี้
แล้วใส่รูป
จริงๆทำได้อื่น อย่างอื่นอีกเยอะมาก
เยอะมากทำปกอะไรทั้ง
ทำโปสเตอร์
ทำโปสเตอร์ก็ได้ครับ
ฮะทำใบปลิวทำอะไรทุกอย่างได้หมดเลย
แล้วแต่ความถนัด เอาไปประยุกต์ใช้งานได้อีกเยอะมากครับผม
ใช่ครับ
ครับอืม
สมัยก่อนเนี่ย ผมทำโปรแกรมพวกนี้ไม่เป็น
อืม ครับ
เริ่มต้นทุกอย่างที่ Photoshop หมดเลย
<laughs> ใช้ Photoshop ทำหมดเลยอ่าแต่โบรชัวร์ทำได้
คือทำเป็นอยู่ ทำเป็นอยู่โปรแกรมเดียวไง
อ๋อ
ทำเป็นอยู่โปรแกรมเดียว เริ่มต้นที่นู่นหมดเลย พอมาเจอ Microsoft Word ฮะ เคาะแท็บหนึ่งทีก็เว้นวรรคแล้ว
เออใช่
พิมพ์ตรงนี้ก็ขึ้นหน้าใหม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เลย โอ้ดีจัง
ใช่เออไม่ก็เนี่ยแหละคือความสะดวกของตัวแอปพลิเคชันที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการพิมพ์เอกสาร
ใช่ ครับ
นะครับในการทำจดหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Microsoft Word ตอบโจทย์แน่นอนครับผม
ครับผม นี่คือปังแน่แค่ทำตามในช่วงแรกนะครับ เราไปต่อช่วงที่สองนะครับ ช่วงกว่าจะมาเป็นนี้นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง Font เมื่อกี้พี่ออสสาธิตเรื่อง Font ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ กว่าจะมาเป็น Font ฟรีๆ ดาวน์โหลดได้ที่ไหน ช่วงกว่าจะมาเป็นนะครับ เห็นพี่ออสแนะนำว่า Microsoft Word สามารถเปลี่ยน Font ได้อ่านะฮะ
ใช่
จริงๆแล้ว Font ที่ทาง Microsoft Word ให้มานะครับ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตั้งเพิ่มได้
อ๋อ ติดตั้งเพิ่มได้
เราไปหาได้ถ้าถ้าแบบตัวอักษรเนี่ยอย่างอย่างพี่ออสอาจจะบ่นว่าเมื่อสักครู่นี้ว่า
ภาษาไทย
เอ๊ะ Font ภาษาไทยไม่ค่อยมีมีมาให้น้อย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อยากจะได้ Font รูปแบบอื่นๆบ้าง จริงๆเราสามารถติดตั้งเพิ่มได้
ครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วแต่ละเว็บเนี่ยนะฮะที่เขาให้ดาวน์โหลด
อา
Font เนี่ย
ครับ
ก็มีทั้งแบบเสียเงินและแบบฟรี
อือฮึ
อ่าคือ Font เนี่ยเราสามารถไปซื้อได้เลย มันจะมีคนที่ทำ Font ขายนะครับเป็นบริษัทเลย อันนั้นก็คือเพื่อการพาณิชย์โดยแท้
ครับผม
แต่ถ้าเราทำงานแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์
ครับ
เราเป็นงานเอกสารที่เราเอาไว้ใช้เองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ Font ที่มันเสียตังค์
ก็ใช้แฟน Font ฟรีก็ได้
มันจะมี Font ประเภทที่สามารถดาวน์โหลดฟรี แล้วก็แบบสวยๆก็มี
ครับผม
มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำกันสักประมาณ สี่ห้า เว็บครับนะฮะไปดูเว็บแรกเลยนะครับ
อืม ครับผม ครับ
เว็บแรกมีชื่อว่า dafont dot com
อืม DaFont ใช่ไหมครับ มันยังไงครับ อ๋อ มีตัวอย่างให้เห็นเลย
นี่ครับ
อ่า ก็คือมี
นะฮะ
Font ตัวแบบตัวอักษรค่อนข้างเยอะ นี่ส่วนใหญ่จะเน้นภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับอันนี้
ส่วนใหญ่เนื่องจากเว็บนี้เป็นเว็บภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแต่ Font ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่ Font บางตัวสามารถใช้กับภาษาไทยได้
อ๋อ แล้วแต่บางตัว
ซึ่งเราต้องลองพิมพ์ตัวอย่างนะฮะเขาจะมีข้อความให้เราลองพิมพ์เข้าไปในเว็บเขา
ครับผม
พอเราลองพิมพ์แล้วเนี่ย มันจะแสดงผลให้ว่าถ้าเป็น Font ชื่อนี้รูปแบบนี้ เป็นภาษาไทยแล้วจะเป็นทรงยังไง
อ่า ถ้า ถ้าเกิดมันสี่เหลี่ยม
ถ้าเห็นถ้าเห็นเป็นทรงก็แสดงว่าใช้ได้
อา อ๋อ
อ่าถ้าเห็นเป็นรูปแบบนั้นก็แสดงว่าใช้ได้ แล้ว Font ในนี้ฟรีหมดเลย
ครับผม อ๋อ ใช้ฟรีหมดเลย
นะฮะ โดยที่มีข้อแม้บางอย่างนะครับว่า
ครับ
Font บาง Font เนี่ยให้ฟรี แต่เขาจะเขียนว่าฟรีสำหรับการใช้งานแบบ non business
อืม Non business จะใช้ในการทำรายงาน
แต่ถ้า non business เนี่ยแต่แต่ถ้าคุณเอาไปใช้เพื่อการธุรกิจ
ครับ
เขาอาจจะมีเงื่อนไข คือต้องบอกว่าโลกของ Font เนี่ย
ครับ
มันมีหลายรูปแบบมากๆนะฮะ
ครับ อืม
แบบมีเงื่อนไขคือถ้าคุณเอาไปใช้งานธุรกิจ
ครับ
บางเจ้านะ
ครับ
ก็ไม่ได้เก็บตังค์
อ๋อ ไม่เก็บตังค์
แต่ขอให้บอกเขาหน่อย
อ๋อ แค่ แค่ แค่เรียนเพื่อทราบ
แค่ส่งเมลไปบอกครับว่า โทษนะครับ ผมดาวน์โหลด Font คุณมาจาก dafont dot com แล้วผมจะเอาไปใช้ในโปสเตอร์ร้านผม
อืม
หรือเอาไปใช้กับโลโก้ร้านผม
ครับ
แจ้งเขาให้ทราบแค่นี้แหละ เขาบอกชื่นใจแล้ว
โอ้โฮ แค่นั้นเอง อ่าเนี่ย
<laughs> ก็ฟรีเหมือนเดิมนะไม่เก็บตังค์
ครับ เนี่ยตัวอย่างอย่างหนึ่งอะ เวลาสมมุติเราเข้ามาสัก Font หนึ่งนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีบอกเลยครับว่าตัว A มันจะเป็นแบบไหน
อ่า
ตัว B ตัว C เป็นแบบไหน ตัวตัวตัวอักษรแต่ละตัวเป็นแบบไหน
นี่ครับ ใช่ครับ
อ่า เนี่ยจะมีตัวเลขมีสัญลักษณ์พิเศษด้วย
ใช่ครับ
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เราพิมพ์ตัวอย่างคำเข้าไปได้แล้วเราก็จะเห็นคำตัวอย่างที่เราต้องการคือ คือบางคนเนี่ยมองมองแล้วไม่เข้าใจไง
ครับ
ใช่ไหมฮะเราสามารถพิมพ์ตัวอย่างคำเข้าไปแล้วเราจะได้เห็นคำที่เราต้องการอ่ะ
อ๋อ
ว่ามันจะเป็น Font แบบไหนได้เลย
นี่ไง ตรงนี้ไงใช่ไหม
อ่าฮะพี่ออสลองพิมพ์ดูครับ
อ่า อ่า สมมุติคำว่า Cyber นะ หรือภาษาไทย
อ่า ไ Cyber ก่อนก็ได้ภาษาภาษาอังกฤษก่อนก็ได้อ่า
อ่า Cyber อ่าปึ๊บ กดไปปึ๊บ
ครับ
โอ
เห็นไหม้
เออไทเบ้
มันก็จะเป็นคำนั้นออกมาเลย
เป็นคำว่า Cyber เลย
เราก็จะเห็นเลยว่าถ้า Font นี้แล้วเป็นคำนี้มันใช่แบบที่เราต้องการไหม
ครับ จะเป็นแบบไหน เออบางทีเอออันนี้
ลองพิมพ์ภาษาไทยดูลองพิมพ์ภาษาไทยดู
ลองพิมพ์ภาษาไทยดูนะคำว่าสูงวัยแล้วกันนะสูงวัย
อ่าลองพิมพ์ภาษาไทย อ่า อ่า enter
อ่าแล้วก็กดกด submit ไป
กด ซึ่ง
ไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้
แปลว่า
<laughs> แสดงว่า Font นี้ไม่รองรับภาษาไทย
ไม่รองรับภาษาไทยอ่าเนี่ยแหละครับก็ลองได้เลยอย่างนี้ลองได้
น่าเห็นไหมฮะ ลองได้เลย
ครับผมใช้ฟรีด้วยผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ
นะ พอสนใจ Font ไหนคุณก็กดดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณลงไปที่โฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณคลิกขวา
แล้วก็
เลือก install
install ได้เลยนะครับ
มันก็จะวิ่งฟึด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 นะฮะแล้วคุณเปิดปิดโปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรมที่คุณมันมีข้อแม้นะ
อ่า ครับ
<coughs> เวลาคุณติดตั้ง Font ลงไปเนี่ย
ครับ
ถ้าโปรแกรมที่คุณจะใช้ Font นั้นเนี่ยยังเปิดอยู่
ครับ
ตอนติดตั้งเนี่ยมันมันจะยังไม่เข้าไปอยู่ในโปรแกรมนั้น
ต้องปิด ครับ
คุณต้องเปิดปิดโปรแกรมนั้นรอบหนึ่ง
อ๋อ
ติดตั้ง Font ให้เสร็จก่อนแล้วเปิดปิดโปรแกรมรอบหนึ่ง
ครับ
แล้ว Font ตัวนั้นจะมาอยู่ในโปรแกรมนั้นถ้าเป็น
ถ้า
Font ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะมาที่ dafont dot com
อื
นะครับ
มเออ
กับอีกอันหนึ่งครับชื่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง free font dot com อันนี้ก็เว็บศูนย์รวมภาษาอังกฤษเหมือนกัน
เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันใช่ไหมครับ
นะฮะมีเว็บมี Font ให้เลือกเป็นพันคือต้องบอกว่ารูปแบบ
อืม
Font เนี่ยมีคนทำเยอะมากๆบางทีเราเข้าไปหาใน
ครับ
DaFont เนี่ยมีเป็นร้อยแล้วมีหลายร้อย
ครับ
Font แล้วนะ
ครับ
บางทีหาแล้วก็ไม่เจอ
ใช่
ไม่เจออันที่ถูกใจ
อ่า
มันต้องมีหลายๆเว็บเนี่ยอย่างหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่า อ่าอืม
ก็จะมี Font หลายรูปแบบ Font แต่ละประเภทตัวสวยตัวเรียงตัวพิมพ์ตัว handwriting นะครับตัวที่มีเอฟเฟกต์เสริมนะครับ
อืม ครับ อืม
เลือกได้ตามแต่ประเภทของเขาลอง search ดูได้นะครับ
อืมอันนี้ก็ดีครับผมต่อไป
ใช่ครับต่อไปเป็น Font ภาษาไทยบ้างบางคนบอกนี่เลยอยากได้
อ่า
Font ภาษาไทย
ครับ
เว็บนี้นะครับชื่อเขาเจ๋งมาก
<chuckles> ใช่อันนี้
ผมเห็นทีแรกผมนึกว่า font dot com
อ่า
จริงๆไม่ใช่เพราะ font dot com เนี่ยมีฝรั่งใช้ไปแล้ว
ไม่ได้ ใช่
เขาใช้คำว่า เอฟ ศูนย์ เอ็น ที
.com
คือตัว O เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ก็เป็น เอฟ ศูนย์ เอ็น ที แล้วมาเป็น
ครับ
Font แบบภาษาไทยแทน
ใช่ครับผม
เว็บนี้ Font ทั้งหมดที่อยู่ในเว็บนี้นะครับไม่ใช่ของเขานะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ของเจ้าของเว็บ
อ๋อเป็นของคนอื่นมาเขียน
เขาทำเขาทำตัวเองเหมือนเป็นแพลตฟอร์มกลาง
ครับ
แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นเจ้าของ Font คนออกแบบ Font ทั้งหลายแหล่
มา
เอา Font มา submit อยู่ในเว็บเขาได้
ใช่แล้วให้คนดาวน์โหลดได้นะ
แล้วคนก็จะวิ่งมาที่นี่ก็มาเลือกดูไปแล้วก็ดาวน์โหลด
แล้วแต่ละ Font เนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไข
แต่ละ Font ก็มีเงื่อนไขได้
ใช่ไหมว่า
เช่นให้ใช้ฟรีอ่าไม่มีบิสไม่มีธุรกิจนะอ่าใช้ฟรีเฉพาะกิจการส่วนตัว
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าบางเจ้าก็ธุรกิจได้ขออนุญาตหน่อยบางเจ้าก็จ่ายเงิน
ครับผม
นะครับศึกษารายละเอียดตรงนี้นิดนึงแล้วจะไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับบาง Font เนี่ยหลายคนบอกว่าให้ฟรีก็ให้ฟรีสิคิดมากทำไม
อืม โอ้โห
เอ่อ
เออเขาคิด
เรื่อง เรื่องทุกเรื่องในโลกนี้มันก็ไม่ได้เป็นการกุศลเสมอไปบางทีเขาทำมาแล้วเนี่ยเขาก็มองว่า
ใช่ครับผม อืม
คุณเอาไปใช้อ่าคือเขาแฟร์ตรงที่ว่า
ครับ
คุณเอาไปใช้แบบเล่นๆของคุณเองอ่ะไม่ได้เป็นกิจการอะไรอ่ะ
อืม ครับ
คุณไปใช้ฟรีอันนี้เขาก็ให้ไง
ใช่ๆ
แต่ถ้าคุณจะทำกิจการแล้วคุณมีได้เสีย
มีรายได้ มีรายได้
อ่ามีรายได้มีผลประโยชน์จากตรงนั้น
อืม ก็จ่ายตังค์ให้เขา
คุณก็แบ่งเขาหน่อย
มันก็ไม่ได้แพงมั้ง
ไม่ได้แพงบาง Font เนี่ยเขาคิดกันแบบห้าร้อยพันบาท
ใช่ไหม? อืม
บาง Font ก็แต่บาง Font ก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่นก็อา
อ่าอันสวยๆเลยก็เป็นหมื่น
อ่า อันนี้ก็แล้วแต่
ก็ค่าฝีมือค่าวิชากันไป
อย่างงั้นเราก็ใช้ตัว เนี่ย อย่างตัวเนี้ยใช้ฟรีสำหรับใช้ส่วนตัว
นี่เห็นไหมฮะแจกฟรีสำหรับใช้ส่วนตัวอ่า
มีเขียนไว้เลยอา อ่าแล้วนี่ อ่า เราก็ไปดูนะครับว่าส่วนตัวเป็นยังไง
อ่าเข้าไป
ฟึบเข้าไป
นี่ครับ
ก็สวยดีนะเป็น Font แบบใหญ่ ๆ อ่านง่าย ๆ
ใช่
เนี่ยก็จะมีบอกเลยว่า เอ่อ มันยังไง มัน เอ่อ ตัวอักษรแต่ละตัวจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
ก็เก๋ไก๋
ครับ
ดีนะ อ่า แจกฟรีสำหรับใช้ส่วนตัว
ครับ
อา นะครับ
เอฟ ศูนย์ เอ็น ที เนี่ยมีภาษาไทยเยอะมาก
อืม
เรียกว่าเป็นแหล่ง Font ภาษาไทยที่ดีที่สุดในเมืองไทยเลยอ่ะ
น่ารัก ๆ เยอะด้วย
อ่ามีทั้งรูปแบบครับมีแบบอย่างเป็นทางการ
ใช่ไหม? อืม
แบบทรงสวยๆเลยนะแบบ handwriting ก็มีเยอะนะครับแล้วขึ้นอยู่กับกระแสนิยมช่วงนั้นผมชอบมากเว็บนี้เป็นเว็บที่มีมานานเกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะแล้วผมก็ชอบเข้าไปดูเรื่อยๆนะคือว่างๆก็เข้าไปดูว่ามี
ครับ ใช่ๆ ใช่ครับ ครับผม
Font ใหม่ๆสวยๆไหมนะเราก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับแล้วก็ติดตั้งไว้ก่อนถ้าถึงเวลาเราจะใช้จริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านชื่อ
อืม อืม
Font แล้วเราจำได้ว่าอยู่ที่นี่เราก็มาดูลิขสิทธิ์เขาสักนิดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ค่อยมาจัดการเรื่องของลิขสิทธิ์ทีหลังนะครับ
อ่าอย่างบาง Font เนี่ยเขาก็จะขาย ก็บอก สี่ห้าร้อย บาทครับ
ใช่ไม่แพง
ก็อ่า ก็ไม่แพงครับผม
ถูกมากถูกมากนะครับ
ใช่ครับอา
อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการใช้
ครับ
Font อย่างถูกกฎหมายเนี่ย
อืม
ถ้าคุณซื้อเขาเนี่ยสี่ห้าร้อยบาท
ครับ
มันไม่แพงเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณแอบเอาไปใช้แล้วคุณคิดว่าเขาคงไม่ฟ้องคุณหรอก
โดน ครับ
เวลาเขาฟ้องกลับมาเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายห้าแสนเนี่ย
โอ้
จากห้าร้อยเป็นห้าแสนบาทเนี่ย
จ่าย จ่ายแรก ๆ ก็สบายใจไปแล้ว
คุณจุกเลยนะคุณจุกเลยนะคุณหน้ามืดบางคนเป็นลมล้มทั้งยืนอ่ะนะฮะหัวฟาดพื้นเป็นอัมพาตอีกเอาลำบากเข้าไปอีก
ใช่ <chuckles> ใช่ โอ้โฮ อันนี้รักษายาวเลยนะ
ยาวเลยนะนอนนอนเป็นผักเลยนะฮะเอาเนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อ <chuckles> อะฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปหลีกเลี่ยงครับ
ใช่ครับ
อย่าไปคิดว่าเขาจะไม่ฟ้องอย่าไปคิดว่าเขาจะไม่เอาเรื่องเรา
ครับผม
นะฮะเราก็อย่าไปใจร้ายกับเขาว่าแบบเอ้ยเนี่ยมาหลอกให้ดาวน์โหลดฟรี
อืม ครับ
หวังผลประโยชน์อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่คนที่คิดไม่ซื่อคือคุณก่อน
อ้าวก็หวังสิ <chuckles> ไม่ใช่เขา
<laughs> ไม่ใช่เขา
<chuckles>
<laughs> เขาไม่ใช่โจรนะฮะคุณต่างหากที่เป็นโจร
ครับผมเรา <chuckles>
<laughs> นะฮะ
มีอีก อา มีอีก
อ่ะ
สาม Font ไหม?
มีอีกสองเว็บสองเว็บนี้จะเป็นประเภท
เดี๋ยวผม
Text Generator
เป็นยังไงครับ อ๋อ
คือมันมีเอฟเฟกต์ด้วยครับมันไม่ใช่เป็น
อ๋อใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเลย
Font อย่างเดียวละ
อืม
มันมีรูปแบบและสีสันด้วย
อ
นะ Text Generator นะครับ
ืม
อันนี้ก็ใช้ภาษาไทยได้
ใช้ภาษาไทยได้
หลายอันใช้ได้ผมลองดูแล้วนะครับ
อื
เว็บนี้ชื่อว่า
ม
cooltext dot com
คูเทค ดอท คอม อื ม
cooltext dot com เนี่ยทำบางคนอยากได้ฟอนต์สวยๆ เอาไปทำโลโก้
ครับ
เอาไปทำป้ายร้าน เอาไปทำป้ายชื่องาน
ครับ
เนี่ยคุณต้องใช้แบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณไปออกแบบเองเนี่ยคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
อืม ใช่ใช่เออสวยดีนะ
นะฮะฟอนต์บางฟอนต์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะฮะเขามีรูปแบบให้เลือกเยอะมาก
อืม อืมมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
นะฮะ
อืม
แล้วนอกจาก cooltext dot com ก็มีอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะ Flaming Text
Framing Tech อ่าใช่ครับ
Flaming Text ก็เป็นทรงเดียวกันครับ เป็น Text Generator เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเขาจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป
อืม
เราต้องมีเว็บพวกนี้ไว้สัก สองสาม เว็บ เพื่อที่ว่าบางทีเราต้องการแบบไหนแล้วดูแล้วมันไม่มีแบบที่ถูกใจ
ใช่ ก็
เราก็ไปดูเว็บอื่น
ผมเองก็มีอีกเว็บหนึ่งครับพี่หลามไม่ทราบพอมีเวลาไหม
อ่า อ่า ลองดูครับ ลองโชว์ดู
ตัว Google Font ครับ
นี่
อ่าตัว Google Font เนี่ยเป็นฟอนต์ฟรีจาก Google
ครับ
เนี่ยผมเอ่อลองเข้าไปใน Google Font ลอง search ใน Google ก็ได้นะครับ
โอ้ยสวยนะเนี่ยตัวไม่มีหัวเนี่ย
แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นภาษาไทยครับ
ครับ
ให้คุณเลือกเป็นภาษาไทยดู
อ๋อ ฟอนต์ตัวไม่มีหัวคือคณิต
อ่าเนี่ย
คณิตนี่มีลิขสิทธิ์นะครับ
อ่านะครับเนี่ยก็จะมีมีให้ใช้มีให้ใช้อยู่แล้วก็ลองหาข้อมูลดู
<laughs> ใช่แต่ก็ไม่ฟรีเหมือนกันใช่
ใช่ก็เนี่ยก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้นี่ของ Google นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเอาไปใช้ซึ่งก็หลายๆที่ก็จะใช้ของ Google นี่แหละ
มันก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับการทำงานบนคอมพิวเตอร์บนซอฟต์แวร์ต่างๆของคุณ
ใช่ครับผมทำให้ดูดีขึ้นดูมืออาชีพมากขึ้น
พอคุณ ใช่ครับ
นะครับเนี่ยหลายๆเว็บไซต์ก็ใช้ฟอนต์จากที่นี่แหละ
อ่ะ ลองไปใช้กันดูครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็นฟอนต์ดาวน์โหลดฟรีมีกี่เว็บกันนะ อ่า นะฮะ ไปต่อช่วงที่สามครับ ตามทันไม่ตกเทรนด์
จากเหตุการณ์น่าเศร้าใจในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุทางเลื่อนในสนามบินดอนเมือง ดูดขาผู้โดยสารรายหนึ่งจนขาขาด ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้อาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ ทำให้เกิดคำถามต่างๆมากมายในสังคม เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้งานบันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนนั่นเอง สำหรับบันไดเลื่อนและทางเลื่อนเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีโอกาสที่จะต้องใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะในห้างสรรพสินค้าต่างๆ หรือในบริษัท และสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น อาจจะแจ็คพอตเกิดขึ้นกับเราสักวันก็เป็นได้ ดังนั้นทีมงานตามทันไม่ตกเทรน จะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบันไดเลื่อนและทางเลื่อนว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไร ลักษณะการทำงานของบันไดเลื่อนประกอบอุปกรณ์หลัก คือโครงสร้างบันไดเลื่อนที่เป็นโครงสร้างเหล็ก คันบันไดเลื่อน และทางเลื่อนที่ออกแบบให้รับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า สามร้อย กิโลกรัมต่อขั้น ราวมือจับ มอเตอร์ และชุดทดรอบ จานหลักและโซ่ขับ ลักษณะคล้ายจานและโซ่ของจักรยาน ตู้ไฟฟ้าควบคุม และอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ การทำงานของบันไดเลื่อน ทางเลื่อน เริ่มจากมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่ขับเพลาที่มีจานเฟืองติดอยู่ให้หมุน ลักษณะคล้ายจานและโซ่จักรยานเพื่อไปขับขั้นบันได และราวมือจับไปพร้อมๆกัน โดยปลายทั้งสองข้างของขั้นบันไดเลื่อนจะมีล้อหมุนติดอยู่ เมื่อขั้นบันไดเลื่อนเคลื่อนไปจนสุดทาง ก็จะม้วนตัวลงไปด้านล่าง แล้วเคลื่อนวงกลับไปแบบนี้เรื่อยๆ ซึ่งจุดที่เกิดเหตุตามที่เป็นข่าวบ่อยๆ คือจุดที่ขั้นบันไดม้วนตัวกลับ โดยปกติแล้วจะมีแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ปิดอยู่ ทำให้เกิดการชำรุดและดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ การใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อนให้ปลอดภัยตามคำแนะนำดังนี้ จุดขึ้นลงของบันไดเลื่อนเป็นจุดที่ขั้นบันไดม้วนตัวกลับ ถ้าเห็นว่าแผ่นเหล็กตรงนั้นชำรุดไม่มั่นคง อย่าเหยียบลงไปเด็ดขาด รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน เวลาใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อนให้ใช้อย่างมีสติ พอถึงจุดสุดทางเลื่อนตรงที่เป็นซี่เหลืองๆ ก็ก้าวข้ามอย่างระมัดระวัง เพราะถึงจะเป็นซี่เล็กๆ ดูไม่อันตราย แต่ก็ดูดรองเท้าเข้าไปได้ โดยเฉพาะรองเท้าแตะ รองเท้ายาง แปลงตรงข้างบันไดเลื่อนไม่ใช่ที่ขัดรองเท้า เอาไว้กันไม่ให้อะไรเข้าไปติดด้านข้าง เพราะถ้าเข้าไปก็จะโดนบี้ ดังนั้นควรยืนห่างสักหน่อยจะปลอดภัยกว่า เวลาใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อน บางสถานที่จะให้ยืนชิดไปข้างหนึ่ง เพื่อเว้นทางไว้ให้คนที่รีบเดินได้ แต่บางที่ก็ให้เราแค่ยืนเฉยๆ ห้ามเดิน ซึ่งการยืนเฉยๆจะปลอดภัยกว่า อาจจะช้านิดนึง แต่ลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดสะดุดล้มตกบันไดขึ้นมาจะเจ็บขนาดไหน และอาจทำให้คนอื่นที่ใช้บันไดเลื่อนกับเราเจ็บตัวไปด้วย ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น ก็จะมีปุ่มฉุกเฉินให้กดเพื่อหยุดการทำงานทันที ซึ่งจะอยู่ตรงปลายของบันไดเลื่อน อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องตระหนักอยู่เสมอว่าทางเลื่อนหรือบันไดเลื่อนไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นเทคโนโลยีที่มีอันตรายจากการใช้งานจริง แม้ว่าจะน้อยมากก็ตาม
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา เราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยานะครับ เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี มี Facebook ด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ETV แชนแนล เข้าไปแนะนำติชมรายการได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ สี่สิบ ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม ตอนนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมลองใช้ Microsoft Excel ครับ ใช้ในการคำนวณหรือใช้ในการเขียนในการเริ่มต้นตั้งแต่การเซฟ การใช้งานต่างๆ เริ่มต้นเมนูมีอะไรบ้างนะครับ จนไปถึงขั้นการเขียนสูตรเลยครับ สามารถเขียนสูตรคำนวณได้แบบค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวครับ
ครับผมและช่วงที่สองนะครับผมจะฉีกออกไปเลยพาไปดูกว่าจะมาเป็นโปรแกรมกราฟิกโอ้โหโปรแกรมกราฟิกนี้ถือเป็นโปรแกรมเก่าแก่มากๆอันหนึ่งของโลกคอมพิวเตอร์เลยนะครับ
ก็พิมพ์เข้าไปนะครับเป็นหลาย ๆ ช่องแล้วก็ขยายได้เราก็เลื่อนข้างบนไปปุ๊บเราเลือกขนาด Font ให้ใหญ่ขึ้นอ๋อ title name age ก็คืออ่าเป็นคำนำหน้าเป็นชื่อแล้วก็เป็นอายุ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องเป็นข้อมูล
ครับ
สำหรับตัว Excel นะฮะเราก็สามารถเปลี่ยน Font ได้ครับ
ครับ
เราก็สามารถเปลี่ยนที่จะเอา Font อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนมานิดนึง เราหลบเพราะว่าตัว Font มันอ่าเราสามารถปรับเซตกลางเซตข้างซ้ายข้างขวาได้ หรือจะเซตบนกลางล่างก็ได้นะครับ
โอ้ครับ
ตำแหน่งอ่าสมมติอ่าเดี๋ยวผมจะขยายนะฮะมันจะอยู่ชิดบน หรือตรงกลางของช่อง หรือว่าด้านล่างของช่องก็ได้
ครับ
นะครับเราสามารถสลับอันเนี้ยมีความสะดวกมากในการเซตอะไรพวกนี้นะกดเมื่อก่อนนี้ยากกว่านี้เยอะนะครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เป็นเมนูได้เลย แล้วก็เดี๋ยวลองเลือก Font ดู เลือก Font นะดูสังเกตคำว่า age age นะครับเราก็เลือก Font ได้ค่อนข้างก็หลากหลายคล้ายๆกับ
ครับ
Microsoft Word เลย
โปรแกรมกราฟิกเนี่ยเริ่มต้นที่บริษัทซีล็อก
ซีหลอกอีกแล้ว
บริษัทซีล็อกนี่แหละเครื่องถ่ายเอกสารนี่แหละครับ
เป็นเป็น เป็นพ่อพระเนี่ยที่แจกให้ทุกคน
คือบิดาแห่งกราฟิกทั้งโลกนี้เลยนะฮะ
อืม
หน้าจอที่เป็นกราฟิก การแสดงผลแบบ bitmap
ครับ
การแสดงผลแบบรูปภาพ แล้วก็เอากราฟิกมาเป็นส่วนติดต่อของผู้ใช้
ครับ
ก็เริ่มต้นที่ ซีล็อก
โอ้โห นี่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ซีล็อก Alto Xerox Star
ครับผม
เป็นเครื่องต้นแบบที่ถูกสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
อืม
หนึ่งในนั้นนะครับจะมีวิศวกรอยู่คนหนึ่งชื่อคุณกัชเค
กัสเค
นะฮะ คุณกัชเคกับคุณวอนอก
คนนี้ใช่ไหม
สองคนนี้อยู่ในแลบของซีล็อกด้วย
ครับ